น่ารักมาก ครอบครัวนนกุลต้อนรับแอปปีใหม่อย่างอบอุ่น เป็นภาพที่แฟนคลับหลายคนเห็นแล้วใจฟูสุดๆ เมื่อในอินสตาแกรมของนุ่นพิชาธรน้องสาวของนนกุล ได้ออกมาโพสต์ภาพถ่ายคู่กับลูกน้ำเพนพิชชา แอปทักษอรและน้องปีใหม่ คาดว่ารวมตัวการฉลองวันเกิดให้กับน้องปีใหม่ ในสตอรี่ของนุ่นได้เขียนแคปชั่นสุดน่ารักเอาไว้ด้วยว่า Happy birthday to this little princess เรียกได้ว่าต้อนรับสมาชิกใหม่อย่างอบอุ่นสุดๆ ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจาก entertaintinie.com ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ